เดี๋ยวมันพิธีมันมา8:30เดี๋ยว8 โมงผมจะขอซ้อมก่อน
ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้ในการรักษาความมั่นคงภายใน ยกอกกุบ เมือง
เรียนผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2และเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีรายละเอียดผ้าสามเหลี่ยมจากผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2ที่เข้ารับการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กองบังคับการควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31หน่วยเฉพาะ กองบังคับการควบคุมผาดงหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพ กองบังคับการควบคุมผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกกองกำลังผาเมือง ชุดสนับสนุนทางอากาศโดยตรงที่30และทุนการศึกษาให้กับบุตรกำลังพลที่เข้ารับ
ท่านผู้บังคับหน่วย ที่มารับของ แล้วก็มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะทุกคนฝ่าย หน่วยการของกองกำลังผาเมืองและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3ส่วนแยก2นะทุกท่านเลย นะใช่เฉพาะผู้บังคับหน่วยเนี่ยให้พวกเราทุกคนที่ปฏิบัติงานในกรอบของกองกำลังผาเมือง และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคมีขนาดใหญ่เพราะเรามีภารกิจมีพื้นที่รับผิดชอบที่มาก นะ เป็น ในเรื่องของ ผ้าสามเหลี่ยมซึ่งเรียกว่าเป็นผ้าในประสงค์ นะในส่วนของกองกำลังผาเมือง นะต้องพวกเราทั้งหมดในส่วนที่เป็นกองกำลังผาเมือง นะ ท่าน นะหลวงตามาท่านเนี่ยอธิษฐานจิตให้ท่านบอกว่า ให้ดี นะเพราะว่ามันมีที่เดียว นะมีของในส่วนของกำลังพลเราที่แบบงานเต็มที่ นะผลงานเป็นที่ประจักษ์ นะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะทำงานโดย นะผู้บังคับหน่วยทุกคนนะฝากไปถึงกำลังพลทุกนายด้วย นะว่าผู้บัญชา ทุกระดับ
ครับขออนุญาตถอดแมสครับ 2 3ครับ ครับภาพเรียบร้อยครับ